ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่าทิม ทิมเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือและฝันถึงการผจญภัยในดินแดนที่ไกลโพ้นอยู่เสมอ คืนหนึ่ง ขณะที่ทิมกำลังหลับสนิท เขาก็ได้ยินเสียงลึกลับที่กระซิบข้างหู ทิม ทิม มาผจญภัยในดินแดนแห่งความฝันกับเราสิ เมื่อทิมลืมตาขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องนอนอีกต่อไป แต่กลับมาอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรืองแสงและท้องฟ้า ที่ประดับไปด้วยดวงดาวส่องสว่าง ทิมรู้ทันทีว่าเขาได้เข้ามาสู่ดินแดนแห่งความฝันแล้ว ยินดีต้อนรับทิม เสียงเล็กๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อทิมหันไป เขาเห็นนกน้อยตัวหนึ่งที่มีปีกเรืองแสงเหมือนดวงดาว ทิมถามด้วยความอยากรู้ คุณเป็นใคร และที่นี่คือที่ไหน นกน้อยก็พูดว่า เราเป็นผู้นำทางในดินแดนแห่งความฝัน เราชื่อว่าดาวิกา ที่นี่คือสถานที่ที่ทุกความฝันเป็นจริงได้ ทิม เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาผจญภัยในดินแดนนี้ จริงเหรอ ผมไม่เคยคิดว่าฝันของผมจะกลายเป็นจริงได้แบบนี้มาก่อน แน่นอนทิม เจ้าพร้อมที่จะผจญภัยแล้วหรือยัง มีหลายสิ่งที่ต้องสำรวจและค้นพบในดินแดนแห่งนี้ ทิมรีบตอบทันที พร้อมแล้วพาผมไปเถอะดาวิกา ดาวิกาบินนำทางทิมไปในป่าที่เต็มไปด้วยสีสันเรืองแสง และทิมก้าวเดินตามไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขาผ่านไปยังสถานที่แปลกๆ เช่น ป่าที่มีต้นไม้ที่พูดได้ และทุ่งหญ้าที่มีผีเสื้อขนาดใหญ่บินว่อนอยู่เต็มไปหมด ทิมพูดว่าที่นี่ช่างสวยงามและมหัศจรรย์จริงๆ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ดาวิกาพูดอธิบายว่าในดินแดนแห่งความฝัน ทุกสิ่งเป็นไปได้ เจ้าจะได้พบกับความมหัศจรรย์มากมายยิ่งกว่านี้ในระหว่างการผจญภัยของเรา ทิมพูดอย่างกระตือรือร้นว่า ผมรอไม่ไหวแล้วละดาวิกา ผมอยากเห็นสิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมดในดินแดนนี้เร็วๆ ดาวิกายิ้ม แล้วพูดว่า งั้นไปกันเถอะทิม การผจญภัยเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น